ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่อง พี่น้อง FC เอ้าทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง FC <coughs> ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC เอาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งชม ไปซ้ำ ฮอดมื้อวันจันทร์นะครับเพราะว่าเซียนนาดีสิลงสุดโค้งสุดท้าย มื้อวันจันทร์นะครับพี่น้อง FC เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อชุดเต็มนะครับ <coughs> ครับชุดเต็มนะครับลาวพัฒนา ครับผลงานรอบที่แล้วชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC เป็นที่น่าเสียดายนะครับเซียนนาดีก็มามักเลข หลัก3กับหลัก4นะครับเลขวิ่งนะครับ หลักหามานะครับพี่น้อง FC ก็มีอยู่แค่3คู่นะครับมี56 57 58มาเข้าที่58พี่น้อง FC เข้าที่58ตรงๆนะครับ เอาตัว ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลายนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าที่เซียนนาดีลงให้พี่น้องเฮานะครับ เฮ็ด สูตรเต็มนะครับเพื่อพี่น้องเฮานะครับท่านใดมีตัวเลขแนวทาง จากทางอื่นเนาะครับเนาะสำนักอื่น อาจารย์อื่นเอามาเทียบเคียงได้นะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็ลงให้พี่น้องเพื่อให้พี่น้องเฮาเป็นตัวเลือก แนวทางนำนะครับ ถ้าผู้ใดชอบ หลัก0หลัก3หลัก4หลัก5นะครับ ก็ไปจับเทียบเคียงเบิ่งนะครับเนาะก็จะได้ตัวเลขออกมา ก็มีโอกาสถูกนะครับพี่น้อง FC ถ้าพี่น้องสนใจเขากลุ่มนะครับเขามาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ทำงานดึงพี่น้องเขากลุ่มอย่างเดียวนะครับเพิ่งจะลงคลิปนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเท่าค่ำนะครับ ดึงพี่น้องเชิญพี่น้องเข้าในกลุ่มนะครับเพราะว่า อยู่ในกลุ่มนะครับมีแอบแฝงมานะครับ มิจฉาชีพนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็ บ่สามารถเสียหยังได้นะครับในกลุ่มเพราะว่า ถือบล็อกไว้นะครับก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยเชิญพี่น้องเฮาเข้ากลุ่มใหม่นะครับ ครับ รอบนี้ก็ เข้ามาหลายแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับก็มาเรื่อยๆนะครับเซียนนาดีก็ เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วก็เซียนนาดีก็จะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับพี่น้อง FC เชิญเข้ากลุ่มเลยนะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับลาวพัฒนาชุดเต็มครับพี่น้อง FC นี่คือผลหวยลาวออกนะครับเนาะลาวพัฒนาออก152858เลขล่างออก28ครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างออก28เอาต่องวดนะครับชุดเต็มนะครับ ครับต่องวดลาวพัฒนานะครับชุดเต็มนะครับ ครับชุดเต็มนะครับ <coughs> เอาเลขวิ่งก่อนเนาะพี่น้อง FC เลขวิ่งแต่ละหลักก่อนนะครับ จะลงเลขวิ่งแต่ละหลักนะครับให้พี่น้อง FC นะครับ ครับเริ่มต้นที่ หลักศูนย์นะครับรอบนี้นะครับเลขวิ่งมาหลักศูนย์ มีหลักศูนย์นะครับ บ่หลายตัวเด้อพี่น้อง FC ครับไม่หลายหางไม่หลายตัวนะครับ หลักศูนย์ก็มี ศูนย์อยู่ท้ายเด้อพี่น้อง FC ศูนย์อยู่ท้ายนะครับ08 80นะครับ90นะครับรอบนี้ วิเคราะห์คำนวณออกมานะครับศูนย์อยู่หลักหน่วยนะครับบ่ว่าจักสิเป็นหน่วยบนหน่วยล่างเนาะพี่น้อง FC บ่รู้คือกันนะครับเพราะว่าเซียนนาดี สิวิเคราะห์อีกรอบนึงนะครับ แต่สิลงให้พี่น้องเฮาก่อนนะครับ08 80 09 90เอา คำนวณออกมาแล้วศูนย์อยู่หลักหน่วยนะครับหน่วยจะเป็นหน่วยบนหน่วยล่างได้อพี่น้อง FC ครับ หลักศูนย์แล้วก็หลักสอง 25 26 27นะครับ25 26 27 28ไม่มี มีแต่29เอา29นะครับ28ไม่มีนะครับ หลัก5นะครับ หลัก5มี 85 5อยู่ท้ายนะครับพี่น้องซี่สูตรของเซียนนาดีนะครับ5อยู่ท้าย95นะครับ ครับ85 95นะครับ แล้วก็05หลัก6 68นะครับ69 60นะครับ68 69 60 68 69 60เอามีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่68 69 60หลัก7นะครับ หลัก7 78 72นะครับ78 72แล้วก็73 78 72 73นะครับ71นะครับพี่น้องซี่ เอาที่วงกลมไว้นะครับคือเลขหลักนะครับพี่น้องซี่ ครับลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ครับ add ไลน์เข้ามา0935705677นะครับ ครับเข้ามาเป็นเพื่อนเราก็เซียนนาดีก็จะเชิญเข้ากลุ่มเลยนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเฮ้านะครับแคปหน้าจอไว้ครับชุดเต็มนะครับลาวพัฒนานะครับ ครับแถบข้างบนนะครับเป็นผลหวยลาวออกนะครับพี่น้อง FC แถบ ผลหวยลาวออกนะครับ ต่องวดลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับ เลขวิ่งนะครับ เลขหลักนะครับ เอาบ่แม่นหาให้ลงทุนเบิดทุกตัวเด้อพี่น้อง FC เอา มีเวลาวิเคราะห์เบิ่งซอยกันนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วนี่พลาดย่างแห้งนะครับพี่น้อง FC ครับ พลาดย่างแห้งเซียนนาดีก็ไป กัดลงใน YouTube นะครับลง ทางช่องนะครับให้พี่น้องเฮากะ บ่เข้านะครับพี่น้อง FC จับหลักบ่ถึกนะครับเนาะ มาเข้าหลัก5นะครับ เข้าที่หลัก5ชุดเต็มนะครับ ครับพี่น้องเฮา บางท่านก็บอกว่านะครับไม่เห็นเลยเซียนนาดีนะครับ ซับเรื่องที่พี่น้องเฮาบ่เห็นนะครับเพราะว่าเลื่อนคลิปผ่านนะครับ อยากได้แต่ตัวเลขนะครับพี่น้องซี่พี่น้องเฮาอยากได้แต่ตัวเลขก็ บ่เบิ่งให้เต็มคลิปนะครับพี่น้องซี่ บางที่เฮาก็พลาดโอกาสไปนำเฮาเลื่อนคลิปนะครับพี่น้องซี่ เอารอบนี้ก็มีอยู่ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับมีอยู่5หลักนะครับ หลัก0หลัก2หลัก5หลัก6หลัก7นะครับพี่น้อง FC เฮาแคปหน้าจอ เอาไว้จะเบิ่งนำนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ วันจันทร์นะครับ พอกันนะครับพี่น้อง FC ชุดเต็มนะครับ ชุด ฟันธงนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ